โควิดคืออะไร ถ้าเป็นเมื่อ2 เดือนก่อนก็ไม่มีใครรู้จักหรอก เพราะว่า คำคำนี้ยังไม่เกิดขึ้นเลยด้วยซ้ำ แต่ตอนนี้ก็ เป็นคำที่รู้จักกันทั่วโลก นะ ติดปากผู้คน แล้วก็อาจจะ ประทับแน่นอยู่ในใจของ คนจำนวนมากจนกระทั่งอาจจะเอาไปฝันเลยด้วยซ้ำ ตอนนี้เราก็รู้แล้วว่าโควิดเนี่ยคือโรค เป็นโรคใหม่ นะเรียกโรคอุบัติใหม่ แล้วเราก็รู้ว่า มันเกิดจากเชื้อไวรัสนะที่ชื่อว่าโคโรนาไวรัส นะถ้าเรียกชื่อนี้เต็มยศก็ซาคอฟ2นะ แต่เรียก ย่อๆโคโรนาไวรัส แล้วเราก็รู้แล้วว่าตอนนี้มัน โรคนี้เนี่ยมันมี อันตรายอย่างไรนะ มันทำให้คน นะ หายใจลำบากเพราะว่าปอดถูกทำลาย คล้ายๆปอดบวมแล้วก็ ยังพบว่า อวัยวะส่วนอื่นก็เสียหายด้วย เช่นตับหรือไต แล้วก็ล่าสุดก็พบว่าหัวใจก็ด้วยแหละ เพราะฉะนั้นคนที่ เป็นโรคเบาหวานมาก่อนเป็นโรคหัวใจ อันนี้ก็มีโอกาสที่จะ ทรุดหนักแล้วก็ตายได้ ถ้าไม่มีโรคนี้ มาก่อน ก็มีโอกาสที่จะอยู่รอดได้มากนะถ้ามี เครื่องช่วยหายใจช่วยพยุงปอดเอาไว้ ตอนนี้เรายังรู้จัก โรคนี้ไม่มากเท่าไหร่นะ แต่ที่ เรารู้แน่ๆคือว่าไอ้อันตรายที่เกิดขึ้นกับ อวัยวะต่างๆของคนเราเมื่อได้รับเชื้อเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้เกิดจากฝีมือของไวรัสเลยนะ ไวรัสนี่มันไม่ได้ เป็นตัวทำลาย อวัยวะต่างๆในร่างกายเรา ตัวที่ทำลายจริงๆเนี่ย มันก็คือกลไกในร่างกายของเรานี่แหละที่เรียกว่า ภูมิคุ้มกันนะ ภูมิคุ้มกันร่างกายนี่ มัน ทำงานผิดพลาด ผิดพลาดตั้งแต่ปล่อยให้ไวรัสเข้ามา จนกระทั่งไวรัสนี่มันมา เข้าไปอยู่ใน ปอด เข้าไปอยู่ในเซลล์ นะ ปอดของเรา แล้วก็เริ่มผลิตซ้ำเนี่ยไวรัส ให้มากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งปอดเซลล์เนี่ยในปอดนี่มัน ถูกทำลายเพื่อให้ไวรัสมันกระจายออกไป ตามร่างกาย ถึงตรงนี้แหละนะที่ ภูมิคุ้มกันร่างกายเราจึงค่อยรู้ตัวว่าเกิดอะไรขึ้นมีอันตรายเข้ามาแล้ว เหมือนกับว่าปล่อยให้ข้าศึกศัตรูเข้ามาถึงกลางเมือง วางระเบิดก่อการร้าย ก็เลยตื่นตระหนกตกใจเป็นการใหญ่ จากเดิมที่ เหมือนกับ นอนหลับ ปล่อยให้ ไวรัสเข้ามา พอมัน ผลิตลูกผลิตหลานนะ จนกระทั่งเต็มร่างกายเรา ภูมิคุ้มกันร่างกายจึงค่อยตื่นตัวขึ้นมา ไม่ใช่ตื่นตัวเฉยตื่นตระหนก แล้วก็ พยายามทำทุกอย่างเพื่อที่จะทำลายไวรัสเหล่านี้ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันทำลาย อวัยวะต่างๆในร่างกายเรา นะ มันทำลายยังไงนะอันนี้เคยเล่าให้ฟังไปแล้ว ก็คือมันไปทำลายเซลล์ที่ติดเชื้อ อันนี้ก็ไม่เท่าไหร่นะ แต่มันดันไปทำลายเซลล์ที่ไม่ติดเชื้อด้วย เซลล์ปกตินั่นแหละ ในปอดบ้าง ในตับบ้าง ในไตบ้าง แล้วก็รวมทั้งหัวใจด้วย คือมัน ทำงานเกินหน้าที่เพราะความตื่นตระหนก ภาษาฝรั่งเขาเรียก overreaction นะ คือมีปฏิกิริยาเกินเหตุ เพราะความตื่นตกใจ แล้วก็เพราะความกราดเกรี้ยว นะ มันก็เลย ทำลายไม่เลือกหน้า นะ นอกจากทำลายเซลล์ปกติในร่างกายเราแล้วเนี่ยมันก็ยัง ขัดขวางการทำงานของปอด นะ เพราะว่าความ ตั้งใจที่จะมุ่งมั่นทำลายไวรัส ให้มันราบพนาศูนย์ไปเลยเนี่ย ก็เลยปล่อยของเหลวต่างๆไปมากมายที่มันช่วยทำลายไวรัสเนี่ย ทั้งเม็ดเลือดขาวทั้ง แอนติบอดีทั้งเอนไซม์ต่างๆปล่อยเข้าไปพรั่งพรู ตามเส้นเลือดฝอยนะ มันมากจนกระทั่งเส้นเลือดฝอยนี่รั่วนะเพราะว่าเหมือนกับ ลองนึกภาพนะ ท่อน้ำเนี่ยถ้าปล่อยน้ำเข้าไปเยอะๆเนี่ย ถ้าน้ำมันแรงมากๆเนี่ย ท่อมันก็แตกอ่ะ ไอ้เส้นเลือดฝอยของเราก็อย่างนั้นแหละมันแตกเพราะว่า ของเหลวที่ร่างกายเราส่งไปเพื่อไปทำลายไวรัสนี่มันพรั่งพรูมหาศาลเลย จนกระทั่งเส้นเลือดฝอยมันแตกพอเส้นเลือดฝอยแตกหรือรั่วนี่ของเหลวก็เข้าไป ในถุงลม ถุงลมเนี่ยปกติเขาไม่มีของเหลวเข้าไปอยู่แล้วเพราะว่ามันต้องเป็นตัว ส่งออกซิเจนไปให้กับเม็ดเลือด แต่คราวนี้พอของเหลวเข้าไปในถุงลมก็ เกิดอาการที่เรียกว่าหายใจไม่ค่อยออก หายใจไม่สะดวกเพราะว่าเหมือนกับคนที่มีน้ำอยู่ในปอดนะ อันนี้เราเป็นการขัดขวางการทำงานของปอดนะ ทำให้ นอกจากปอดนี่ เราหายใจไม่สะดวกแล้ว อวัยวะต่างๆที่ต้องการออกซิเจนมันก็ไม่ได้ เมื่อไม่ได้มันก็ค่อยๆตายไปทีละนิดทีละนิดนะ อันนี้เรียกว่า เป็นผลร้ายจาก ร่างกายของเราเองที่มันทำงานผิดพลาด และอีกตัวนึงคือมันไปทำลาย เซลล์ ของเยื่อหุ้มปอดนะ ปอดเรามันต้องมีเยื่อหุ้มเพื่อไม่ให้ เชื้อโรคเข้ามาทำร้าย แต่ว่าเยื่อหุ้มปอดก็ถูกทำลายไม่ใช่เพราะไวรัสนะแต่เพราะ กลไกในร่างกายคือภูมิคุ้มกันของเรานี่แหละ พอเยื่อหุ้มปอดมัน เสียหาย ก็เหมือนกับ ไม่มีเกราะนะปอดเราไม่มีเกราะป้องกันแล้วคราวนี้แบคทีเรีย ก็เข้าไปเล่นงานก็ทำให้เกิด โรคปอดบวมนะ เนี่ยทั้งสามประการนี่คือการทำลาย เซลล์ปกติใน อวัยวะต่างๆในร่างกายคนเราก็ดีการขัดขวางการทำงานของปอดก็ดี รวมทั้งการ เปิดช่องให้ แบคทีเรียเข้ามาเล่นงาน ปอดของเราก็ดีพวกนี้ล้วนแต่เกิดจากฝีมือของ ภูมิคุ้มกันร่างกายเราที่มันตื่นตระหนกตกใจ มันไม่ได้เกิดจากฝีมือของไวรัสโดยตรงเลยนะ ที่คนเจ็บป่วยเนี่ย จากโรคโควิดเนี่ยก็เพราะ ร่างกายของเรากลไกในร่างกายของเรามัน ทำงานผิดพลาด มันเกิดความตื่นตระหนกตกใจ ปรารถนาดีนะแต่ว่า ไม่ได้รอบคอบเท่าไหร่ ก็เปรียบเหมือนกับว่า มีโจรผู้ร้ายหรือผู้ก่อการร้ายมา แทรกซึมอยู่ในหมู่บ้าน นะ ทหารก็เข้าไปจัดการ ด้วยการเอาปืนใหญ่เครื่องบินทิ้งระเบิดลงไปในหมู่บ้านเพื่อจะทำลาย หรือทำร้ายกำจัดผู้ก่อการร้าย ก็ปรากฏผู้ก่อการร้ายก็ตายนะ แต่หมู่บ้านก็พังทลายยับเยินพินาศไปด้วย อันนี้ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับ คนเรานะเมื่อได้รับเชื้อโควิดเข้าไป ความเจ็บป่วยของคนเราเพราะโรคนี้และอีกหลายๆโรคนะมีเยอะแยะไปหมดไม่ได้เกิดจาก สิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาในร่างกายเรา จริงๆเท่าไหร่ แต่เกิดจาก กลไก คือภูมิคุ้มกันในร่างกายเรานี่แหละที่เป็นตัวการ เพราะว่ามัน ตื่นตระหนกตกใจ ที่มีศัตรูเข้ามา ซึ่งเคยเปรียบเทียบไปแล้วว่าไอ้ความทุกข์ใจก็เหมือนกันนะความทุกข์ใจนี่ก็เกิดจาก ใจของเรานี่แหละที่มัน มีปฏิกิริยาเกินเหตุ จากสิ่งที่มากระทบ เช่นรูปรสกลิ่นเสียง สัมผัส นะที่ ไม่น่าพอใจนะ เสียงดังแดดร้อน นะ หรือว่า เจอเหตุการณ์ที่ ไม่ถูกอกถูกใจเช่น สูญเสียของรัก งานล้มเหลว เหตุการณ์เหล่านี้บางทีมันก็เล็กน้อยนะ แต่ว่าจิตใจนี่มัน มีปฏิกิริยาเกินเหตุ เช่นไปต่อต้านผลักไส บางทีสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ยมันก็ไม่ได้สลักสำคัญอะไรเลยเช่นเพื่อนผิดนัดมาสาย แค่5 นาทีโอ้แล้วก็โกรธโวยวาย ด่าว่าเพื่อนเนี่ย อันนี้มันเกิดจากอะไรนะ มันเกิดจากปฏิกิริยาในร่างกายและในใจของเราที่มันเกินเหตุ เหตุการณ์เล็กๆน้อยๆแต่ว่าพอเรารู้สึก ว่ามันเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตเนี่ย เพราะว่าความรังเกียจความเกลียดชังความไม่ยอมรับ จิตใจเราก็เป็นทุกข์ สิวเนี่ยมันก็ไม่ได้ เป็นอันตรายกับร่างกายเราเลย แต่ว่าวัยรุ่นหลายคนก็เป็นทุกข์เป็นร้อนนอนไม่หลับ นี่เพราะอะไรเพราะใจความทุกข์ใจเนี่ยไม่ได้เกิดจากสิ่งที่มากระทบ ไม่ได้เกิดจากสิ่งภายนอกมากเท่ากับเกิดจาก ปฏิกิริยาของใจเรา นะ ที่ มัน มีการต่อต้านเกินเหตุ ไม่ใช่เฉพาะสิ่งกระทบจากภายนอกนะ อารมณ์ที่เกิดขึ้นก็เหมือนกันอารมณ์เช่น ความหงุดหงิด นะความ เศร้าความโกรธเนี่ย จริงๆมันทำอะไรจิตใจเราไม่ได้นะ หากว่า ใจเราเนี่ยรู้ทันมัน แต่พอใจเราไม่รู้ทันก็ปล่อยให้มันเข้ามาเล่นงานจิตใจเรา หรือไม่เช่นนั้นเนี่ย เราก็ไปผลักไสมัน เช่นเวลาเรามาหลายคนที่มาภาวนาตั้งใจให้จิตสงบ แต่พอมันมีความฟุ้งซ่านเกิดขึ้น ก็เกิดความไม่พอใจเกิดความ หงุดหงิดขึ้นมาทันที ยิ่งพยายามกดข่มเท่าไหร่ไม่สำเร็จยิ่งโมโห บางคนถึงกับเอารองเท้าแตะฟาดหัวตัวเองว่าทำไมมันคิดมากเหลือเกินทำไมมันคิดมากเหลือเกิน นะ หรือมิฉะนั้นก็เอาหัวโขกพื้นทำไมมัน คิดมากแบบนี้ ที่จริงมันเรื่องเล็กน้อยมากนะความฟุ้งซ่านที่เกิดขึ้นในใจเราเนี่ย แต่เป็นเพราะเรามีปฏิกิริยาเกินเหตุ มันก็เลยเกิดความทุกข์ขึ้นมา ยิ่งมาเจอโรคภัยไข้เจ็บนะ เช่นหมอตรวจพบว่ามีเชื้อมะเร็ง ทั้งที่อยู่ในระยะแรกนะแต่ว่า หลายคนนี่กินไม่ได้นอนไม่หลับ หมดอาลัยตายอยากกับชีวิตจนอยากจะฆ่าตัวตาย ไอ้ความทุกข์เนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นความทุกข์ใจล้วนๆนะเพราะความทุกข์กายยังไม่แสดงตัวออกมาแต่ทุกข์ใจแล้ว ทุกข์ใจจนอยากจะตาย อันนี้ก็เป็น ความทุกข์ที่เกิดขึ้นจากใจของเรา ไม่ได้เกิดจากเชื้อโรคไม่ได้เกิดจากมะเร็ง เกิดจากใจที่ไม่ยอมรับ นะ งั้นลองพิจารณาดูในความทุกข์กายที่เกิดจากเชื้อโควิดนะเชื้อโคโรนาไวรัสเนี่ย และความทุกข์ใจที่เกิดจาก เมื่อมีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นเนี่ย มันมีอย่างหนึ่งที่คล้ายกันคือมันเกิดจาก ตัวเราเอง เกิดจากปฏิกิริยาเกินเหตุในร่างกายเราหรือเกิดจาก อาการต่อต้านผลักไสในใจของเรา แล้วนี่เราจะทำยังไงนะ เราสามารถที่จะแก้ไข นะหรือว่าปรับเปลี่ยนได้ ด้วยการฝึกนะ ฝึกกายของเรา ไม่ให้ทำงานผิดพลาดจนกระทั่ง มันไปก่อกวนทำร้าย ร่างกายของเราเอง นะสมัยก่อนเราไม่รู้วิธีนี้นะ ตอนหลังเรารู้แล้วว่าเราสามารถจะฝึก ภูมิคุ้มกัน ในร่างกายของเราได้ วิธีฝึกก็คือการ ให้ยาเช่นวัคซีนเนี่ย วัคซีนก็คือ เชื้อที่ถูกทำให้อ่อนแอหรือเชื้อที่ตายแล้วหรือบางส่วนของเชื้อโรค นะ พอฉีดเข้าไป ในร่างกาย มันก็ทำให้ร่างกายเรา รู้จักเชื้อเหล่านี้ นะ จะเรียกว่ามันเป็นคู่ซ้อมคู่ชกให้กับ ภูมิคุ้มกันร่างกายเราก็ได้ พอ ภูมิคุ้มกันร่างกายเรารู้จักเชื้อพวกนี้แล้ว พอเชื้อจริงๆเข้ามานะจะเป็นเชื้อหวัด นะ จะเป็นเชื้อแบคทีเรียหรือจะเป็นเชื้อ ซาอีโบลาเนี่ยเดี๋ยวนี้เรามีวัคซีนป้องกันอีโบลาแล้วนะซึ่งก็เป็นไวรัสชนิดหนึ่ง พอ เชื้อจริงๆเข้ามาเนี่ย ภูมิคุ้มกันร่างกายเราก็จะรู้จักและไม่ปล่อยให้มันมา ผลิตลูกผลิตหลานในเซลล์ของเรา จัดการกับมันซะก่อน นะ มันก็ทำให้ไม่เกิดโรคนะไม่เกิดความเจ็บป่วยขึ้นมา เพราะว่าได้รับการฝึก นะจนกระทั่งไม่เกิดความบกพร่องในหน้าที่ เมื่อรู้จักมันแล้วเนี่ย ก็ไม่มีอาการตื่นตระหนก แต่ที่ตื่นตระหนกเพราะว่าไม่รู้จักมันแล้วปล่อยให้มันเข้ามา จนกระทั่งถึง เขตเซนซิทีฟนะเขตอันตรายในร่างกายของเรา แต่ ภูมิคุ้มกันร่างกายเราจะไม่มีอาการตื่นตระหนกถ้าเกิดว่ารู้จักมันก่อน นะ ในการฉีดวัคซีนเนี่ยจึงเป็นการที่ ช่วยป้องกันไม่ให้ ผู้คนเจ็บป่วยล้มตายเพราะโรคนะแต่ที่จริงก็คือ เป็นการป้องกันไม่ให้ผู้คนเจ็บป่วยล้มตายเพราะว่า ระบบภูมิคุ้มกันร่างกายเรามันผิดพลาด จิตใจเราก็เหมือนกันนะจิตใจเราก็ฝึกได้นะ ฝึกให้มันรู้ทัน ความคิดและอารมณ์ที่ มันเป็นอกุศลที่มันทำร้ายนะ บีบคั้นจิตใจของเรา นะ ถ้าจิตใจเราเนี่ย รู้ทันอารมณ์เหล่านี้ มันก็เหมือนกับ ใจเรามี ทหาร หรือยามที่คอยป้องกันไม่ให้ศัตรูเนี่ยเข้ามา ก่อการ ร้ายหรืออาละวาดในเมือง เราสามารถฝึกให้ใจเรารู้ทันอารมณ์ได้ด้วยการฝึกให้ใจมีสติ ถ้าใจมีสติเมื่อไหร่เนี่ย มันจะรู้ทันอารมณ์ และความคิดอกุศล ที่เกิดขึ้นแล้วก็ไม่ปล่อยให้มันเข้ามาทำร้ายจิตใจ ไอ้การที่จะไม่มีความคิดและอารมณ์อกุศลเกิดขึ้นนี่เป็นเรื่องยากนะ แต่สิ่งที่เราทำได้คือ ฝึกใจ ไม่ให้ อารมณ์เหล่านี้ เข้ามาครอบงำทำร้ายจิตใจ ฝึกยังไงฝึกให้เห็นมัน เห็นมันให้รู้จักมัน ถ้าเห็นมันรู้จักมันเนี่ย มันก็เข้ามาทำลายจิตใจเราไม่ได้เหมือนกับทหารยามที่ รู้จักว่าใครเป็นศัตรู ใครเป็นจารชนนะ แอบซ่อนเข้ามานะก็ไม่ยอมให้เข้ามาในเมือง ไม่ยอมให้เข้ามาก่อการร้ายในเมืองมาจุดไฟเผาต่างๆ ในใจเราฝึกได้นะด้วยการฝึกให้มีสติ นะ ไม่ให้ ความคิดและอารมณ์อกุศล เข้ามาเล่นงาน อย่างที่บอกนะจะไม่ให้มันเกิดขึ้นเลยยากก็เหมือนกับเชื้อโรคเนี่ย จะไม่ให้มีเชื้อโรค รอบตัวเราเลยยาก จะไม่ให้เชื้อโรคเข้ามาในร่างกายเลยแล้วก็ยาก แต่เมื่อมันเข้ามาแล้วเนี่ยมันทำอะไรมันมาก่อ ลูกก่อหลานนะจนกระทั่งร่างกายเราย่ำแย่ไม่ได้เพราะว่าภูมิคุ้มกันเรารู้ทัน ที่รู้ทันก็เพราะรู้จักมัน นะ จิตใจเราก็เหมือนกันนะ จะปลอดภัยได้ก็เพราะไม่ให้อารมณ์เหล่านี้เข้ามาเล่นงาน แต่ทำกันได้ก็เพราะรู้ทัน จะรู้ทันได้ก็เพราะรู้จัก รู้จักยังไงก็รู้จักจากการฝึก ให้ที่เราเจริญสติเนี่ย เราไม่ได้ฝึกไม่ให้ จิตไม่มีความคิดไม่มีความฟุ้งซ่านนะเราอนุญาตให้มันคิดได้มันฟุ้งได้ แต่ว่าการฟุ้ง หรือความคิดแต่ละครั้งอารมณ์ที่เกิดขึ้นแต่ละครั้งเนี่ย มันช่วยทำให้เรารู้จักมันดีขึ้น ถ้าเราเห็นมันบ่อยๆเห็นมันบ่อยๆเราก็จะรู้จักมัน นะ หลายคนเนี่ยเวลาภาวนาเนี่ยก็ ไม่อยากจะให้ความคิดไม่อยากจะให้อารมณ์หงุดหงิดเกิดขึ้นเลย เพราะนั้นก็เลยปิดตา หรือพาตัวไปอยู่ในที่เงียบๆไม่มีอะไรมากระทบ ความคิดมันจะได้ไม่ฟุ้งซ่านอันนี้เนี่ย มันมีข้อเสียคือมันปิดโอกาสไม่ให้ จิตใจเราได้รู้จักกับความคิดและอารมณ์เหล่านี้ ผู้อย่างนึงอีกอย่างหนึ่งคือไม่มีคู่ซ้อมนะ เมื่อไม่มีคู่ซ้อมจะแข็งแรงได้อย่างไร ถ้าไม่เจอมันบ่อยๆจะรู้จักมันได้อย่างไรนะ เมื่อเจอมันบ่อยๆแล้วก็ แต่ก่อนเนี่ยเจอแล้วก็พลาดท่าเสียที เพราะเข้าไปเป็นมันแต่ตอนนี้พอมีสติแล้วเห็นมัน มันก็ไม่สามารถจะมาหลอก นะ หรือปลอมตัวเข้ามาเล่นงานจิตใจเราได้ แต่นอกจากรู้ทันแล้วเนี่ยนะ ก็ต้องรู้แบบรู้ซื่อๆด้วยนะ ก็คือรู้โดยไม่ผักใส นะถ้าผักใสเมื่อไหร่เนี่ยความทุกข์เกิดขึ้นเลย นะความทุกข์ใจมันเกิดจากจิตที่ดิ้นดิ้นมีสองอย่างดิ้นเอากับดิ้นผลักนะ ดิ้นที่จะเอานี่ก็เรียกว่าตัณหาดิ้นที่จะผลักก็เรียกว่าโทสะ นะ หรือว่า โมหะก็คือเกิดจากความหลง ให้ลองสังเกตนะความทุกข์เนี่ย ความทุกข์ใจเนี่ยมันเกิดจากจิตที่ผลักไสอย่างที่ว่า เสียง ไม่จะเสียงอะไรก็ตามถ้าใจไม่ผลักไสเนี่ยไม่ทุกข์หรอก เสียงดัง แต่ถ้าใจไม่ผลักไส นะ มันก็จิตก็ยังเป็นปกติได้ แต่ถึงแม้จะเป็นเสียงดนตรีแต่ถ้าจิตผลักไสแล้วก็ทุกข์ หลายคนเขาภาวนา กำลังสงบสงบเนี่ย มีเสียงดังนะเสียงเลื่อยยนต์ ดังมากระทบ แต่เขาไม่ทุกข์เลยเพราะอะไรใจเขาไม่ได้ผลักไส บางที ถึงกับมองว่าไอเสียงพวกนี้มันเป็นเสียงดนตรี พอนึกว่าเป็นเสียงดนตรีนี่ใจมันก็เปิดรับเลย หรือใจก็ยอมรับพอยอมรับ ใจก็ไม่ทุกข์ ให้เราสังเกตว่าความทุกข์ใจมันเกิดจากใจที่มันผลักไสสิ่งที่มากระทบ ไม่ว่ากระทบจากภายนอกเช่นรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสหรือว่าเกิดจาก อารมณ์ที่เราทำอารมณ์ภายใน ความคิดฟุ้งซ่าน นะกิเลสตัณหา ไม่ต้องทำอะไรมันนอกจาก รู้ทันมันแล้วก็รู้ซื่อๆเนี่ยอย่างพุทธเจ้าเนี่ยนะ ตอนที่พระองค์ตรัสรู้ใหม่ๆเนี่ย พระองค์ได้ตรัสเป็นภาษิตและปฐมภาษิตว่าเนี่ย ตัณหาเรารู้จักเจ้าเสียแล้ว เจ้าจะทำเรือนให้เราไม่ได้ต่อไป เพียงแค่พระองค์เนี่ยรู้จักตัณหาเท่านั้นแหละนะตัณหานี่ก็ ไม่สามารถจะทำเรือนได้เรือนที่เคยสร้างก็พังทลายหมด นะ กิเลสหรือมารก็เหมือนกันนะ เมื่อมันเกิดขึ้นเราไม่ต้องทำอะไรมันหรอกก็แค่รู้ทันมันแล้วก็ รู้ซื่อๆเท่านั้นแหละ อย่างที่หลวงพ่อชาบอกว่าเนี่ยเป็นนักภาวนาเนี่ย ไม่ใช่เพื่อหนีกิเลสและไม่ใช่เพื่อกิเลสมันหนีเรา นะแต่ให้รู้จักอยู่กับกิเลสอย่างมีสติ เหมือนน้ำกับใบบัว น้ำกับใบบัวนี่อยู่ด้วยกันแต่ว่าน้ำก็ แทรกซึมเข้าใบบัวไม่ได้ อันนี้เรียกว่าเป็น ตัวอย่างการอยู่ซื่อๆแล้วรู้ซื่อๆหรืออยู่เฉยๆ คือมันจะมาก็มาแต่ว่า เราไม่ไปต่อสู้ผลักไสขับหรือว่า ไป เล่นงานมันก็แค่ต่างคนต่างอยู่ เมื่อจิตไม่ผลักไสนะเพราะว่ารู้เฉยๆรู้ซื่อๆเนี่ย จิตก็สงบเป็นปกติได้ จิตเราฝึกได้นะฝึกไม่ให้มันมีปฏิกิริยาผลักไสต่อ อารมณ์ที่ไม่น่าพอใจที่เรียกว่าอนิถารมณ์ หรือว่า ไม่ผลักไสอารมณ์ที่เป็นอกุศลภายใน เราจะฝึกได้ไงก็ฝึกจากการมาเจริญสตินี่แหละนะ ฝึกเจริญสติให้รู้ทัน นะความคิดและอารมณ์ที่มากระทบ แล้วก็ให้รู้ทัน อารมณ์ภายนอกที่เกิดขึ้นและมากระทบด้วย รู้แบบรู้ซื่อๆรู้โดยไม่ผลักไส นะเหตุการณ์ ไม่ดีที่เกิดขึ้นเช่นความเจ็บความป่วยเกิดขึ้นก็ยอมรับมัน งานการล้มเหลว รายได้จะลดลงหดหายเพราะ โรคระบาดก็ยอมรับมัน นะ ไม่ตีโพยตีพายไม่โวยวาย คนที่เครียดคนที่วิตกกังวลนะ จากเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้ สาเหตุแห่งความทุกข์จริงๆไม่ได้เกิดจากภายนอกแต่เกิดจากใจที่ไม่ยอมรับเกิดจากใจที่ผลักไสเกิดจากใจที่บ่นโวยวายตีโพยตีพาย ทันทีที่ใจเรายอมรับมันได้เนี่ย ใจก็สงบเลย ถ้ามีผู้ป่วยมะเร็งคนหนึ่งบอกว่าเนี่ย ความจริงบางครั้งก็โหดร้าย แต่การไม่ยอมรับความจริงต่างหากที่โหดร้ายกว่าเพราะมันเหมือนคุกที่ขังใจเราเอาไว้ นี่เธอพูดจากประสบการณ์นะว่าเธอเป็นมะเร็งทีแรกก็ทุกข์ใจมาก แต่ว่า พอมา พิจารณาก็พบว่าความทุกข์ใจเกิดจากการไม่ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น เกิดจากการบ่นโวยวายตีโพยตีพาย ทันทีที่เธอยอมรับมันได้ใจหยุดบ่น นะ ก็สงบเลย แม้ว่าโรคมันจะลามไปเยอะแล้ว เรามักจะ ลืมมองไปนะว่าความทุกข์ใจเนี่ยไม่ได้เกิดจากภายนอก เกิดจากภายในคือใจของเรา ที่ปฏิบัติไม่ถูกกับสิ่งที่มากระทบ หรือปฏิบัติไม่ถูกกับ สิ่งที่เกิดขึ้นในใจ คืออารมณ์และความคิด นั้น ก็เมื่อเห็นอย่างนี้ก็มาฝึกนะจิตฝึกจิตของเรานะให้ยอมรับสิ่งต่างๆนะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ไม่ยินดีไม่ยินร้ายนะ แค่รู้เฉยๆรู้ซื่อๆแล้วขณะเดียวกันก็ รู้ทันอย่างรวดเร็วไม่ปล่อยให้มันเข้ามาครอบงำ เล่นงานจิตใจได้ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ใด โกรธเกลียดเศร้าเหงา เครียดวิตก มันเกิดก็เกิดไปแต่ทำอะไรใจเราไม่ได้เพราะเห็นมันรู้ทันมัน แล้วก็ไม่ผลักไสมันด้วย นะเพราะยิ่งผลักไสใจยิ่งทุกข์แล้วมันก็ไม่ได้หายไปไหนมันก็คอยผุดคอยโผล่มารังควานรบกวนจิตใจ เนี่ยต้องฝึกตรงนี้ด้วยนะ ฝึกกายก็ฝึกไปให้ภูมิคุ้มกันเราฉลาดในการรู้ทันเชื้อโรคต่างๆ แต่ก็อย่าลืมนะการฝึกใจ ให้รู้ทัน อารมณ์ ที่เกิดขึ้นแล้วก็รู้จัก ปฏิบัติอย่างถูกต้องกับ สิ่งที่มากระทบจากภายนอกด้วย เราจึงจะมีความปกติสุขได้ทั้งกายและใจนะ ชาตินี้เพียงเท่านี้นะเอากราบพระ